มาครับผมรูปหล่อนะฮะสามคันจัดให้ตามคำขอนะครับ รักพี่เสียดายน้องครับผมเพราะว่าเรามีให้รถให้เลือก สาม คันนะครับ มีสีขาว สอง คัน และก็สีเทาแลมโบหนึ่งคันครับผม ด้านหลังผมเป็น D-MAX หนึ่งจุดเก้า X Series ทั้งหมด สาม คันครับ เลขไมล์ตั้งแต่ สองหมื่นสามพัน นะฮะจนถึง สามหมื่นกิโลนะครับผมนะคันแรกเป็นปี สองพัน นะฮะยี่สิบ นะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่างวด เจ็ดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญานะครับ ได้ล้อแม็กเวลนะครับ สเกิร์ตรอบคันแบบนี้ โอ้โหนะครับ ภายในก็เดิมๆนะครับ เลขไมล์สองหมื่นเก้าพันนะฮะ ตัวนี้มีท่อซิ่งหนึ่งใบ นี่ท่อซิ่งครับ นะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยนะครับ ทะเบียนสระแก้วเรียบร้อย อ่ะนะฮะ จัดทรงด้านหลังประมาณ ห้า สอดครับนะ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่แสนนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์สองหมื่นสามพัน นะครับ เกียร์ธรรมดานะแคปเปิดได้ทุกคันแบบนี้อ่ะ นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ประตู โครงสร้างตัวถังรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เพราะว่าเรามีการตรวจรถดวนใจเรียบร้อยนะครับ ก็มีนะครับตัวกลางนะครับเป็นนะครับมาตรวจให้เรา สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าจุดนะครับผมแบบนี้เลยนะ นี่แล้วก็อีกคันหนึ่งนะนี่เทาแลมโบ เออคันนี้ไม้สามหมื่นนะฮะเป็นน้องน้องเล็กสุดนะเพราะว่าปีใหม่ <laughs> นะคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับค่างวด แปดพันเจ็ดร้อย นี่เลย นะครับน็อตประตูเดิมโรงงานนะครับรอๆแบบนี้นะครับใครที่กำลังตามหาเลยฮะนะฮะสุดหล่อแห่งวงการนะฮะต้อง All New D-Max X Series เท่านั้นนะครับผมใครสนใจออกรถนะฮะติดต่อสอบถามทักแชทแอดมินได้เลยครับผมหรือว่าฝากเบอร์ไว้ก็ได้นะฮะต่างจังหวัดบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว